เรื่องก็เริ่มที่เด็กหนุ่มมีฝันวัย 19 ปี จากสหราชอาณาจักรที่ชื่อว่ายานมาเดนโบโลซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ซึ่งทางด้านพระเอกนั้นเขาก็ชื่นชอบในเรื่องรถยนต์มาตั้งแต่วัยเด็ก และชอบเล่นเกม GRAN TURISMO เป็นชีวิตจิตใจซึ่งวันนี้เองพระเอกเขาก็ใช้เงินจากการทำงานขายชุดชั้นในในห้างเพื่อที่เก็บเงินเอามาซื้อพวงมาลัยซิ่งในเกมแข่งรถแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าพ่อของพระเอกนั้นที่เป็นอดีตนักฟุตบอลกลับมองว่าสิ่งที่ลูกชายคนโตเขากำลังทำอยู่ในตอนนี้นั้นมันกลับเป็นแค่เรื่องของวัยรุ่นติดเกมที่ใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดหมาย แต่ทว่ามันก็เป็นชีวิตที่พระเอกเขาเลือกแล้วเพราะตัวของเขาก็ใช้เวลาในตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำการฝึกซ้อมฝึกฝนเกมเกมนี้จนเชี่ยวชาญและสามารถปรับจูนเครื่องของรถแข่งแต่ละคันที่เขาขับจนสามารถเข้าเส้นชัยเหนือคู่แข่งได้แบบง่ายดายและภาพก็ตามมาที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นซึ่งวันนี้เองทางด้านแดนนี่มัวฝ่ายการตลาดของนิสสันฝั่งยุโรปเขาก็เข้ามาประชุมกับบอร์ดบริหารพร้อมกับพูดบอกทุกคนในที่นี้ไปว่าเกม GRAN TURISMO มันก็เป็นเกมแข่งรถที่สมจริงที่สุดในโลกที่มันก็สามารถจุดไฟความรักรถให้กับผู้เล่นทุกคนมากกว่า 80 ล้านคนจากทั่วโลกทั้งความสมจริงของสนามแข่ง หลักฟิสิกส์ต่างๆของรถทุกคันได้อย่างถูกต้องและแดนนี่ก็ยังพูดบอกกับบอร์ดบริหารของนิสสันอีกว่าสิ่งที่ผมก็อยากพูดบอกที่สุดนั้นว่าคนซื้อรถยนต์ราคาแพงเดี๋ยวนี้มันก็น้อยลงมากกว่าเมื่อก่อนและมันจะไม่ดีกว่าหรอถ้าหากเราสามารถจุดไฟและดึงคนจากจำนวน 80 ล้านคนจากในเกมนี้ให้เข้าร่วมการแข่งขันและให้รางวัลกับผู้เล่นที่สามารถเล่นเกมนี้ที่เก่งที่สุดในโลกพร้อมกับให้โอกาสพวกเขาที่ได้แข่งรถจริงแบบมืออาชีพและถ้าหากเราสามารถดึงนักแข่งเสมือนออกจากโลกของเกมคอนโซลให้คนพวกนี้ก้าวข้ามขีดจำกัดให้มาอยู่ที่ด้านหลังพวงมาลัยในรถแข่งและให้ลงแข่งขันในสนามจริง พร้อมกับทำการปั้นพวกเขาให้กลายเป็นแชมเปี้ยนที่สำเร็จแล้วล่ะก็ทางนิสสันของพวกเราก็สามารถจุดประกายความฝันของคนพวกนี้ในการอยากจะมีรถคันแรกของพวกเขาซึ่งมันก็เป็นกลุ่มของลูกค้าที่ไม่เคยมีค่ายรถหน้าไหนที่สามารถเจาะตลาดลูกค้ากลุ่มนี้ได้มาก่อนซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้ผู้บริหารของนิสสันที่ญี่ปุ่นต่างก็สนใจแต่ทว่าพวกเขาก็มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวว่าทางด้านแดนนี่ก็ต้องหาวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญเพื่อคอยควบคุมความปลอดภัยในการแข่งขัน ให้กับเหล่าบรรดาเกมเมอร์พวกนี้เพราะพวกเขาต่างก็รู้ดีว่าการที่พวกนักแข่งจากในเกมจะก้าวเท้าสู่การแข่งขันรถจริงในสนามแข่งมันก็อันตรายและก็เสี่ยงมากและหลังที่แดนนี่พยายามติดต่อโทรหาวิศวกรทุกคนที่เขารู้จักแต่มันก็กลับไม่มีใครกล้ารับงานสุดเสี่ยงนี้ แม้แต่กระทั่งแจ็คซอเทอร์ที่ตอนนี้เขาก็เป็นหัวหน้าช่างเครื่องของทีมรถแข่งที่ชื่อว่าแคปป้าที่ไอ้พวกคนรวยงี่เง่ามักก็จะใช้เงินของพวกเขาในการกว้านซื้อทุกอย่างแม้แต่กระทั่งความสำเร็จและพอทางด้านแดนนี่พูดคำคำหนึ่งที่มันก็จี้จุดใจดำของแจ็คว่าเขาก็เชื่อว่ามันก็ต้องมีเด็กบ้านๆสักคนที่สามารถเอาชนะไอ้พวกคนรวยหัวขวดพวกนี้ได้แค่พวกเขาก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถให้ทุกคนเห็น และภาพก็ตัดมาที่มื้อค่ำของครอบครัวพระเอกซึ่งแม้แต่กระทั่งช่วงเวลากินข้าวพระเอกเขาก็ยังดูคลิปการแข่งขัน GRAN TURISMO จึงทำให้น้องชายของเขาที่กำลังได้คัดตัวติดทีมฟุตบอลอาชีพเขาก็เลยพูดดูถูกพี่ชายของเขาไปว่าพี่เหมือนก็เป็นได้แค่คนขายชุดชั้นในที่ทำงานอยู่ในห้างก็เท่านั้นก่อนที่พ่อจะพูดบอกกับพระเอกไปว่าเมื่อไหร่แกจะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้สักทีหนึ่งไอเกมที่แกเล่นอยู่ทุกวันนี้มันช่วยอะไรแกในชีวิตจริงได้บ้างแถมเขาก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าลูกรู้บ้างไหมว่ารถแข่งแต่ละคันมันราคาแพงแค่ไหนถึงมันจะเป็นสิ่งที่ลูกรักแต่ความฝันของลูกนั้นมันก็ไกลเกินเอื้อมสำหรับครอบครัวของพวกเรามาก และกลางดึกของคืนวันเดียวกันนี้เองพอแจ็คถูกนักขับที่เป็นลูกคนรวยอย่างนิกกี้พูดดูถูกว่าแกก็เป็นแค่ช่างเครื่องอย่าคิดมาสะเอะมาสอนเรื่องการขับรถให้กับฉันเพราะแกเหมือนก็แค่อดีตนักขับดาวรุ่งไม่ใช่ดาวรุ่งเหมือนเมื่อก่อน จึงทำให้แจ็คก็เลยตัดสินใจที่รับงานของแดนนี่เพื่อทำให้พวกคนรวยหัวขวดพวกนี้ได้รู้สำนึกซะบ้างและภาพก็ตัดมาที่ร้านเกมแห่งหนึ่งในคาร์ดิฟพอเพื่อนพระเอกโทรมาพูดบอกกับเขาว่าพระเอกนั้นก็ได้ถูกรับเชิญให้เข้าร่วมแข่งขันเพื่อชิงที่นั่ง GT Academy ในโครงการของนิสสันเพราะ account ของพระเอกนั้นก็สามารถทำเวลาแข่งขันต่อรอบได้เร็วที่สุดในเกาะอังกฤษแห่งนี้แล้ววันพรุ่งนี้พวกเหล่าบรรดาเกมเมอร์ที่ถูกเชิญก็จะเข้ามาทำการแข่งขันรอบ final เพื่อทำการชิงตั๋วเป็นโอกาสแค่ครั้งเดียวที่ได้กลายมาเป็นนักแข่งมืออาชีพของ GT Academy จึงทำให้คืนนี้เองในระหว่างที่พระเอกกำลังซ้อมขับรถอยู่ภายในห้องอยู่นั้นพ่อของเขาก็เดินผ่านมาและพูดถามกับพระเอกไปว่าทำไมลูกไม่ขับตามเส้นไกด์จึงทำให้พระเอกก็เลยพูดตอบกลับพ่อของเขาไปว่าทุกคนหรือส่วนใหญ่ก็คงจะขับตามเส้นไกด์เหมือนกับที่พ่อพูดบอกแต่ผมก็แค่อยากลองทำอะไรที่มันแตกต่างดูบ้างซึ่งบางทีการทำแบบนี้มันก็อาจจะสามารถขับแซงคันหน้าได้และพากันกลับไปที่เช้าวันต่อมาเนื่องจากวันนี้ พระเอกก็ถูกพ่อของเขาทำโทษฐานที่เมื่อคืนนั้นเขากับน้องชายก็แอบขโมยรถออกไปงานปาร์ตี้จึงทำให้เช้านี้ก็เลยต้องมาช่วยงานที่ทำงานพ่อ จนตัวของเขาก็เกือบจะไปงานแข่งรอบคัดเลือกของ GRAN TURISMO ไม่ทัน และการแข่งขันในครั้งนี้มันก็จะแข่งด้วยกันทั้งหมด10รอบจากจำนวนผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด19คันและด้วยทักษะการขับรถขั้นเทพของพระเอกมันก็เลยทำให้ตัวของเขาที่ได้ออกสตาร์ทเป็นลำดับที่17ก่อยทำการขับแซงผู้เข้าแข่งขันคนอื่นจนกลายมาเป็นที่1และเข้าเส้นชัยเหนือผู้เล่นทุกคนได้สำเร็จจนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถเข้ารอบสุดท้ายของ GT Academy ได้สำเร็จแต่ทว่าพ่อของพระเอกนั้นเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะเขาก็รู้ดีว่าโครงการแบบนี้มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและการเอาลูกของเขาไปแข่งรถซิ่งนั้นมันก็อันตรายมากเกินไป ถึงแม้ว่าพ่อของเขาก็จะรู้ดีว่าลูกชายของเขาก็ใช้เวลาลงแข่งภายในเกมนี้มากกว่า 1,000 ชั่วโมงแล้วแต่ในโลกความเป็นจริงนั้นมันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะการแข่งรถมันก็ต้องใช้ความแข็งแกร่งของทางร่างกายที่เหมือนกับนักกีฬามืออาชีพไม่เหมือนกับการที่ลูกของเขานั้นก็เป็นนักซิ่งอยู่แค่หลังพวงมาลัยในห้องนอนซึ่งพอได้ยินแบบนี้พระเอกก็เลยพูดตอบกลับพ่อของเขาไปผมก็ฝันที่เป็นนักแข่งรถมาโดยตลอดและครั้งนี้ผมก็จะออกไปไล่ล่าความฝัน และผมก็จะทำตามความฝันนี้สำเร็จและหลังที่เหล่าบรรดาเกมเมอร์ทั้ง10คนจากทั่วโลกที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่พวกเขานั้นต่างก็เป็นสุดยอดนักแข่งแบบซิมที่ต้องเอาชนะคู่แข่งมากกว่า 90,000 คนและผู้ชนะจากรอบสุดท้ายนี้ก็จะได้กลายเป็นนักแข่งภายใต้สังกัดของทีมนิสสันก่อนที่ทางด้านแดนนี่จะแนะนำทางด้านแจ็คผู้ที่สอนวิธีการแข่งรถให้กับเหล่าบรรดาเกมเมอร์ทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกนี้ให้กลายมาเป็นสุดยอดนักแข่งในอนาคตและหลังจากที่แจ็คพูดบอกทุกคนไป ว่าที่สนามแข่งนั้นมันก็ไม่เหมือนในโลกเสมือนที่พวกนายเล่นเกมกันหรอกนะเพราะถ้าหากพวกนายพลาดในการแข่งขันแล้วล่ะก็มันก็จะไม่สามารถกดปุ่ม reset ได้เหมือนกับเกมที่พวกนายเคยเล่น และหลังที่พวกเขาได้ลองขับรถจริงเป็นครั้งแรกในสนามจึงทำให้อะดรีนาลีนของพวกเขาแต่ละคนนั้นมันก็พุ่งพล่านเพราะ feel ที่อยู่หลังพวงมาลัยรถจริงมันก็แตกต่างกันในเกมอยู่ไม่น้อยซึ่งทางด้านแจ็คเขาก็ให้พวกนักแข่งทุกคน พยายามดึงทักษะที่แต่ละคนถนัดภายในเกมดึงมันเอามาใช้ในรถแข่งจริงให้ได้มากที่สุดและหลังที่แจ็คทำการมอบแบบฝึกหัดต่างๆในการแข่งขัน จึงทำให้เขาก็เริ่มเห็นจุดอ่อนของแต่ละคน และค่อยไล่คัดนักแข่งออกจนเหลือ5คนสุดท้ายที่ได้เข้าแข่งขันในรอบ final จนตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่6คนสุดท้ายเท่านั้นและแจ็คก็ต้องคัดนักแข่งออกอีก1คนจึงทำให้วันนี้เองในขณะที่แจ็คขอเข้ามานั่งในรถของพระเอกเพื่อที่ดูตอนที่เขาก็กำลังขับแข่งกับทางด้านแมตตี้ตัวเต็งของงานนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วในจังหวะที่แจ็คเขาสั่งให้พระเอกเบรกตอนที่กำลังเข้าโค้งมันก็กลับเกิดอุบัติเหตุขึ้นจนได้จนทำให้ตัวของแจ็คเขาก็ฉุนหนักเพราะเขาก็คิดว่าพระเอกเขาก็กลัวและก็กังวลมากเกินไป แต่ไม่เลยพระเอกเขาก็รู้ดีว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันก็เกิดขึ้นเพราะเบรกมันร้อนจนด้านและที่เขารู้แบบนั้นเพราะตัวของพระเอกก็ทำการปรับจูนและก็แต่งรถในเกมนี้มานานหลายปีจนเขาก็มั่นใจว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ มันก็ไม่ใช่เพราะตัวของเขาแต่มันก็เป็นเพราะเบรกร้อนเกินไป และหลังที่แจ็ครู้ผลทดสอบจากวิศวกรภายในทีมว่าสิ่งที่พระเอกพูดมาทั้งหมดนั้นมันก็เป็นเรื่องจริงพอรู้แบบนี้เขาก็ถึงกับอึ้งว่าเด็กที่ไม่เคยขับรถจริงในสนามแข่งมาก่อนนั้น รู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ยังไงกัน จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วแจ็คเขาก็ยอมเดินมาพูดขอโทษพูดบอกกับพระเอกด้วยตัวเขาเองว่านายได้เข้าแข่งขันรอบ final ได้เป็น5คนสุดท้ายของการแข่งขันโครงการนี้ซึ่งนั่นมันจะทำให้พระเอกถึงกับร้องตะโกนอย่างสุดเสียงด้วยความดีใจ และภาพก็ตัดมาที่วันแข่งรอบ final ที่เหล่าบรรดาบอร์ดบริหารของนิสสันและบุคคลสำคัญของโครงการนี้ต่างเข้ามาดูพวกเด็กๆทั้ง5คนด้วยตัวของพวกเขาเอง และพอการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นทางด้านพระเอกที่ออกตัวเป็นอันดับที่5เขาก็ค่อยๆไล่บี้และไต่อันดับจนเหลือเพียงแค่แมตตี้คนเดียวเท่านั้นและในรอบสุดท้ายของการแข่ง ทางด้านพระเอกที่มาในรถแข่งสีขาวคาดม่วง เขาก็เข้าแซงแมตตี้จากวงในฉีกความเชื่อเกี่ยวกับเส้นไกด์ก่อนที่เหยียบมิดไมล์แบบไร้ความกลัวและทำการขึ้นแซงแมตตี้และเข้าเส้นชัยได้แบบเฉียดฉิวจนตัวของเขาก็ดีใจจนแทบบ้าและทันทีที่การแข่งขันจบลงพระเอกก็รีบโทรไปบอกเรื่องนี้กับแม่ของเขาแต่พอเขารู้ว่าพ่อก็ไม่ได้สนใจในการแข่งขันของเขาแต่กลับไปดูน้องชายแข่งที่สนามบอลแทนเขาก็เลยรู้สึกหน่อยและก็เสียใจอยู่ไม่น้อยแต่ทว่าด่านต่อไปที่พระเอกต้องพิสูจน์นั้นทางด้านแจ็คเขาก็พูดบอกกับพระเอกไป ว่านายต้องจำใส่หัวเอาไว้ว่าในสนามแข่งมันจะไม่มีใครในวงการนี้ที่ต้อนรับนักแข่งที่มาจากเกมแบบนายไม่ว่าจะเป็นพวกนักแข่งหรือเจ้าหน้าที่ทุกคนในสนามจนกว่าว่านายจะพิสูจน์ให้คนพวกนั้นเห็นว่า นายมีฝีมือและก็เหมาะสมพอซึ่งมันก็แน่นอนล่ะที่มันจะมีอีกฝ่ายหนึ่งสำหรับผู้ที่คลั่งไคล้และชื่นชอบเกี่ยวกับเกมแข่งรถที่ต่างก็แห่ให้กำลังใจพระเอกและยกให้พระเอกนั้นเป็นตัวแทนสำหรับคนเล่นเกมและสนามแรกที่พระเอกได้ลงแข่งขันกับพวกนักแข่งมืออาชีพนั้นนั่นก็คือที่เวนนาสนามแข่งที่ออสเตรียซึ่งก่อนการแข่งขันนั้นพระเอกเขาก็มักทำสมาธิโดยการนั่งฟังเพลงเพื่อสงบจิตใจ และพอเขารู้ว่ามันก็ไม่มีใครสนใจในตัวเขามันก็เลยทำให้พระเอกนั้นก็เลยไม่มีอะไรกดดันตัวเองในสนามนี้ และถ้าหากเด็กหนุ่มข้างเกมอย่างเขาอยากได้ลายเส้นของนักแข่งมืออาชีพแล้วก็เขาก็จะเข้าเส้นชัยได้1 ใน 4ให้สำเร็จ จึงทำให้พระเอกเขาก็เลยมีแรงกระตุ้นก่อนที่เขาจะขับรถซิ่งและคอยไล่บี้พวกนักแข่งรถมืออาชีพพร้อมกับขยับอันดับจากอันดับ 8 จนกลายมาเป็นอันดับ 4 เหนือทางด้านทีมแคปป้าจนทำให้คนดูทั้งสนามนั้นต่างก็ต้องประหลาดใจ แต่ทว่าไอ้นักแข่งคนรวยหัวขวดของทีมแคปป้าคนนี้มันกลับเล่นสกปรกเนิร์ฟทางด้านพระเอกโดยการกระแทกชนเบาๆที่ด้านท้ายรถของพระเอกจนทำให้รถของพระเอกนั้นก็เกิดเสียหลักในโค้งสุดท้ายก่อนที่เข้าเส้นชัยซึ่งการโดน nerf ในครั้งนี้มันก็เป็นบทเรียนแรกของเขาในสนามจริงเพราะจากอันดับ 4 ที่พระเอกเกือบได้มันนั้นท้ายที่สุดแล้วเขาก็เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 27 แทน และหลังจบเกมนี้จึงทำให้แดนนี่ก็เลยเดินมาพูดปลอบใจพูดบอกกับพระเอกว่ามันก็ยังเหลือเวลาอีก 6 สนามให้นายได้พิสูจน์แล้วก็แก้มือแต่ทว่าหลังจากนั้นในสนามต่อๆไปพระเอกก็ต้องเจอปัญหาอื่นๆที่ไม่คาดคิดในสนามทั้งการสื่อสารทั้งความบกพร่องของรถแถมทุกสนามที่พระเอกลงแข่งนั้นทางด้านนิกนักแข่งของทีมแคปป้าก็ยังตามไล่อัดตามเล่นงานพระเอกไม่ยอมหยุดเพราะตัวของเขาก็กลัวเสียหน้าจนมาถึงสนามแข่งสุดท้ายของปีที่ดูไบ และทางนี้ที่พระเอกจะได้ใบอนุญาตแข่งและได้ลงแข่งขันภายใต้สังกัดทีมของนิสสันต่อนั่นก็คือเขาต้องเข้าเส้นชัยเป็น1 ใน 4และในจังหวะที่รถของเขาก็กำลังถูกขนาบข้าง จึงทำให้จังหวะนี้พระเอกเขาก็เลยพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาก็เก๋าและก็มีดีพอที่เอาตัวรอดจนทำให้รถแลมโบของนิกก็พุ่งชนกับรถอีกคันหนึ่ง จนในที่สุดแล้วพระเอกก็เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 4 พร้อมกับคว้าใบอนุญาตจาก FIA ได้สำเร็จในสนามแข่งสุดท้ายของปีนี้ จนทุกคนในทีมนิสสันต่างก็คลั่งและก็ดีใจกันยกใหญ่ ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้พระเอกก็เลยอยากบอกความรู้สึกที่เขามีให้กับสาวที่เขาแอบชอบก่อนที่เขาจะชวนเธอไปออกเดทในวันที่พระเอกได้เซ็นสัญญาเป็นนักแข่งอาชีพและได้ร่วมทีมกับทีมนิสสัน ที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำตามความฝันในวัยเด็กของเขา และพิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าเกมเมอร์อย่างเขาก็มีดีพอที่จะได้รับโอกาสนี้จึงทำให้ค่ำคืนนี้ทั้งพระเอกกับแฟนสาวต่างก็ปาร์ตี้และก็ดื่มด่ำความสุขอย่างเต็มที่และภาพก็ตัดไปที่สนามแข่งในตำนานที่มันก็น่ากลัวที่สุดที่อาร์เมเนียและก่อนการแข่งขันนี้จะเริ่มขึ้นพระเอกเขาก็ได้มอบของขวัญบางอย่างให้กับทางด้านแจ็คเพื่อแทนคำขอบคุณ และวันนี้เองพ่อและก็แม่ของเขาต่างก็ให้กำลังใจลูกโดยการดูแข่งขันแบบติดหน้าจอทีวี และในขณะที่ทุกคนก็กำลังตื่นเต้นกับความสามารถของพระเอกที่ค่อยไต่อันดับขับแซงนักแข่งคนอื่นด้วยความเร็วสูงจนขึ้นมาเป็นอันดับ2และในขณะที่เขาก็กำลังไล่บี้หวังเป็นที่หนึ่งในสนามนี้แต่ทว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจนได้เมื่อรถของเขาขับมาถึงเนินเนินหนึ่งทันใดนั้นรถของพระเอกมันก็ลอยเหาะออกจากสนาม จนพุ่งชนกับรั้วเหล็กซึ่งภาพทั้งหมดนั้นพ่อและก็แม่ที่ต่างก็เห็นลูกชายเกิดอุบัติเหตุจากในทีวีมันก็ทำให้พวกเขาถึงกับช็อกซึ่งทางด้านแจ็คมันก็ไม่ต่างกันแต่ถึงแม้เหตุการณ์ในครั้งนี้พระเอกเขาก็จะรอดชีวิตและได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็มีคนตายเพราะรถของพระเอกที่พุ่งลอยออกไปมันก็กลับไปชนกับคนดูคนหนึ่งเข้าซึ่งรู้แบบนี้ถึงแม้ว่าทุกคนจะพูดบอกก็ไม่ใช่ความผิดของพระเอกแต่ตัวเขานั้นก็เสียศูนย์เพราะเขาก็คิดว่าตัวเขานั่นแหละที่ทำให้ต้องมีคนตายเพราะในจุดที่ทุกคนเรียกว่าเป็นลานบินนั้นถ้าหากเขายอมลดความเร็วลงมันก็คงไม่มีใครต้องมาตายจนทำให้ทางด้านแจ็คยอมพูดเปิดใจพูดบอกกับพระเอกไปว่าเหตุผลที่แท้จริงของเขาที่เลิกเป็นนักแข่งรถและต้องมาลงเอยเป็นช่างเครื่องที่ถูกทุกคนดูถูกนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของฉันก็เคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับนายแต่ในครั้งนั้นตอนที่ฉันรถคว่ำจนทำให้มีรถอีกคันในสนามต้องมาจบชีวิตลง ซึ่งในครั้งนั้นฉันก็เลือกที่ทิ้งความฝัน และครั้งนี้ฉันก็ไม่อยากให้นายต้องมาลงเอยและเสียใจแบบฉันเพราะนายยังมีโอกาสที่จะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าเด็กบ้าเกมแข่งรถอย่างนายมันจะไปได้ไกลแค่ไหนกันแต่พอพระเอกตัดสินใจที่กลับเข้าสู่เส้นทางนักแข่งรถต่อมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้พวกนักแข่งรถคนอื่นๆที่กำลังกดดันในโลกโซเชียลเพราะพวกเขาก็กำลังต่อต้านนักแข่งรถที่มาจากซิม เพราะเขาก็คิดว่าเกมเมอร์อย่างพระเอกนั้นมันก็ยังไม่ดีพอที่สามารถเทียบชั้นกับพวกเขาได้ก่อนที่ด้านแดนนี่จะพูดบอกข้อเสนอและทางเลือกเดียวในตอนนี้ว่าสนามต่อไปที่เลอมังถ้าหากนายไม่ได้ขึ้นโพเดียมติดอันดับ1 ใน 3แล้วก็ทีมของเรานั้นก็อาจจะถูกยุบซึ่งการแข่งขันในครั้งหน้านี้เราก็ต้องพิสูจน์ให้นิสสันและคนทั้งโลกได้เห็นว่านักแข่งซิมอย่างนายนั้นมันก็มีดีพอที่จะเอาชนะและขึ้นโพเดียมในการแข่งขันที่โหดที่สุดประจำปีและการแข่งสุดหฤโหดในครั้งนี้มันก็จะเป็นการแข่งรถแบบ 24 ชั่วโมงที่เขาจำเป็นต้องดึงนักแข่งฝีมือดีจาก GT Academy มาช่วยพระเอกขับในการแข่งขันสนามหน้านี้ แต่ตัวของแจ็คนั้นเขาก็กังวลไปอย่างมากเพราะเลอมังมันก็ยากและก็หินกว่าที่ทุกคนคิดแถมรถที่พระเอกจะได้ขับในการแข่งขันที่เลอมังมันก็แตกต่างกับรถที่พวกเขาเคยขับมาและพอทุกคนเดินทางมาถึงที่สนามเลอมังฝรั่งเศสและก่อนที่การแข่งขันนี้จะเริ่มต้นขึ้นพ่อของพระเอกเขาก็เดินเข้ามาในห้องเก็บตัวของนิสสัน ก่อนที่สองพ่อลูกจะได้ใช้ช่วงเวลานี้พูดคุยและบอกความในใจของแต่ละฝ่ายพ่อก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าพ่อก็ภูมิใจในตัวแกนะที่แกสามารถทำตามความฝันของแกได้สำเร็จทั้งที่ตัวของพ่อนั้นก็ไม่เคยสนับสนุนลูกเลยซึ่งพ่อก็แค่ต้องการปกป้องลูกมันก็เท่านั้น และพ่อก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า PlayStation ที่ลูกเล่นมันคืออะไรแต่ดูตอนนี้สิ วันนี้แกก็ได้กลายเป็นนักแข่งรถอย่างที่แกอยากจะเป็น ซึ่งเขาพูดไปเขาก็ร้องไห้ไปและทันทีที่การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นพวกเขาก็จะทำการสลับกะกันแบ่งกันขับรถคนละ3ชั่วโมงเริ่มจากพระเอกที่คอยขยับอันดับขึ้นมาเรื่อยๆแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าการแข่งรถแบบลากยาวในครั้งนี้มันก็ทำให้นักแข่งในทีมของพระเอกอย่างทางด้านอันโตนิโอเขาก็จะเกิดอาการล้าจนเป็นตะคริวจึงทำให้อันดับที่พระเอกทำไว้มันก็ตกจากอันดับ4และค่อยร่วงตกลงมาจึงทำให้แจ็คเขาก็เลยมาพูดบอกกับพระเอกว่านายพร้อมที่จะเป็นไม้สุดท้ายและทำการปิดจ็อบการแข่งในครั้งนี้ไหมและเท่านี้ไม่พอมันก็ได้มีความผิดพลาดของทีมช่างจนทำให้อันดับในการแข่งขันร่วงตกลงไปจนถึงระดับที่ 9 จึงทำให้พระเอกก็เลยต้องไล่ไต่อันดับขึ้นมาใหม่เพราะตอนนี้เหมือนก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นคราวนี้ล่ะจึงทำให้เขาก็เลยรีบเร่งรอบก่อนที่ไล่หวดทุกคนที่อยู่ด้านหน้าของเขาพร้อมกับฉีกกฎของนักแข่งในสนามทุกคนเหมือนกับตอนที่เขาก็นั่งแข่งรถอยู่ที่บ้านก่อนที่พระเอกจะพูดบอกกับแจ็คไปว่าผมก็จะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าทักษะของนักแข่งของโครงการ GT ของพวกเราก็สามารถเอาไปใช้ในสนามจริงได้เพราะตัวของผมนั้นก็รู้จักสนามนี้ดีและก็รู้จักทุกลายไกด์ของมันแต่ตอนนี้ผมก็มีวิธีที่ดีกว่านั้นแค่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวของผมก่อนที่ตัวของเขาจะทำตามสัญชาตญาณเหมือนกับตอนที่เล่นเกม Gran Turismo โดยการไม่เข้าตามเส้นไกด์และคอยโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาก็มีดีและก็เจ๋งพอจนสามารถตามไล่หลังนิกและตัดเข้าโค้งในขับแซงนักแข่งหัวโขดคนนี้จนคว้าอันดับ 3 ขึ้นแท่นโพเดียมในรายการหฤโหดนี้ได้สำเร็จจนทุกคนในสนามนั้นต่างก็ดีใจไปกับพระเอกและก็ทีมนิสสันที่เด็กกลุ่มนี้ก็สามารถลบคำสบประมาทจากคนทั้งโลกได้พร้อมกับสามารถขึ้นแท่นให้ทุกคนได้เห็นว่านักแข่งรถซิมอย่างเขาขอแค่มีโอกาสและมีพื้นที่ที่จะได้พิสูจน์ความสามารถพวกเขาต่างก็พร้อมที่จะรับและก็ทำมันจนพระเอกก็กลายมาเป็นนักแข่งรถแถวหน้าของโลกจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องราวของ Gran Turismo ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ